สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับได้
ช้ำใช่ไหม
ให้ปลอดภัยเนาะให้นักบินให้นักดิ่งพสุธาที่มาวันนี้เนี่ย ปลอดภัยนะครับมีโชคมีลาภนะครับแล้วก็กลับไปก็ มีความสุขนะครับประสบโชคดีตลอดกาลนะครับก็ขออนุญาตปู่ย่าตายายบ้านใจดีภูมิบ้านใจดีด้วยนะครับสาธุสาธุ
สาธุขออนุญาตบินครับปู่ย่าตายายครับ
ครับ
โอ้ยสุดยอด ใจดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแสดงความยินดีค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ยอดมากค่ะ
ผมยอมใจเลย
ยอมเลย
ผมยอมใจเลยป๋า